อุ้ยไอ้เหี้ยอันนี้มันแอดมินนี่หว่าไอ้สัตว์ โอ้พระเจ้า Hello friend how can I help you ฮะ อะไร มึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย ฮะ เพื่อน ฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ ทำไมมันมีใบเข้ามาอีกแล้ววะไอ้เหี้ย โอ้เล่นทีไรแม่งโดนแต่ใบ โอ้ ตอนแรก เจ ซี ใบเหลืองมาโดนใบส้มต่ออีก น้องมันแจ้งตัวเองใบแรกเออมันทำถูกแล้วไอเจซีถ้ามันแจ้งตัวเองไม่แต่แบบ เออควย ไม่มีเรื่องใบแล้ววะ เฮียเล่นทีไรไม่มีแต่ใบ มันอารมณ์อร่วยกันให้กันไม่ได้เลยเหรอวะอันนี้คือกูไม่ได้หมายถึงว่ากูแบบปกป้องคนผิดหรือว่าอะไรนะเว้ยแบบบางอย่างอะไอ้เหี้ย ใบส้มใบส้มใบส้ม ใบ ไม่มันใบส้มหมดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยเพราะอันนี้อันเคสเดียวกันส้มสามคนเลย พี่ต่อ stream ใช่เหรอ โอ้ ไม่อยากเล่นแล้วอะ อ้าว happy เฉยล่าสุดอ้าวอ๋อ happy birthday กูลืม
ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณครับ โอ้โหเย็ดแม่ คือผมแบบไปทำอะไรกับคนที่บ้านมาด้วยไงครับไปซื้อของทำนู่นทำนี่ด้วย คือตอนแรกว่าจะเลื่อน ว่าจะเลื่อนเล่น story อะไรครับ เลื่อนแบบ
มันอยากจะต้องชนะขนาดนั้นเลยเหรอสวะ
เป็นสัปดาห์หน้าเออว่าอยากมาเล่นให้มันเต็มที่
ไม่รู้อ่ะผมโอ้ไอ้เหี้ยมาเจออย่างเงี้ย
คนไม่พร้อมอีกอืมก็เลยแบบ
ไป happy birthday แกหน่อยปะคนดู happy birthday แกหน่อย
อันนี้ก็เลยแบบเออเลื่อนเกม เอาไว้ก่อนเอาเป็นแบบว่านอกเกมเอาเป็นนอกเกมก่อนนะขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบโอ้โหเหี้ย ทุกคนที่ happy birthday ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากครับ
เข้าไป happy birthday กันหน่อยปะคนดู
ไอ้เหี้ยเอ้ย ดีใจว่ะ
เย็ดโดเพย์ห้า what the fuck
อายุเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ยี่สิบห้าแล้วด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
แหมยี่
แอปเลย
ยี่ห้า
ขอบคุณนะครับยี่สิบห้าปีละ ยิ้มหวานๆโชว์คนดูหน่อย <coughs> ไอ้บ่าวมาแล้วผมก็ต้องไปเมากับพวกไอ้บ่าวอีกเนี่ย ต้องจ้างพวก พี อาร์ มาอีกเนี่ยวันเนี้ย ไอ้บ่าวมาก็ต้องพาไปกินนู่นกินนี่อีก มันมาถึงแล้วมั้ง แต่ผมบอกมันยังไม่รู้นะว่าจะย้ายแบบเลื่อนวันเออมันมาแล้วก็ให้มันมากินอยู่วันนี้ก่อน มึงยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดพ่อมึงอ่ะกูยี่สิบห้าไอสัตว์ เถ่าแม่มึงไงเหี้ย
มึงอยากไปนั้นไอ้เหี้ยอะไรไม่ใช่ครับ
ก็กินอยู่ลงรถลงรถทำใหม่แล้วครับทำใหม่หมดเลยคนดูเคยเห็นไหมวะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูในโทรศัพท์ เดี๋ยวผมเอาให้ดู คนที่ไม่เคยเห็นเนาะทำใหม่หมดเลย เอาเป็นว่า ดูแบบ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูดีกว่า ค่อยถ่ายให้ดูในคลิปดีกว่าคลิปก็ไม่ได้ถ่ายเอาตรงป่ะชีวิตเนี้ยแม่งวนลูปจัดเลยนะเว้ย
มึง มึงยี่ห้ามาสองปี
มันวนลูปชีวิตเดี๋ยวตื่นมา stream ทำแก๊งตื่นมา stream ผมก็แบบเหนื่อยอะ ก็อยากพักเหมือนกันอยากหา stream แม่งยิ่งเล่นแม่งยิ่งเครียด ไอ้เหี้ยแบบ มันแบบไม่ได้ใช้ชีวิตข้างนอกเลยนะเว้ย แม่งยิ่งเล่นแล้วแบบ เหมือนแบบ มันไม่หนุกแล้วอะ ตื่นมาวนลูปตื่นมาวนลูปมันก็สนุกอยู่หรอกมันก็สนุกเป็นบางอย่างสนุกเพราะมีหีอยู่ในเมือง
เออ
ผมก็ยอมรับว่ามันสนุกเพราะมันมีจิ๋ม
พูดตรงอันนี้ถือว่าพูดตรง
อืมแต่ว่าเล่นกับน้องๆมันก็สนุกไหมมันก็สนุกมันก็สนุกคนละแบบอะ
อันนี้ถือว่าพูดตรง
แต่ที่ชอบจริงๆเพราะว่าเป็นมีหีอยู่ข้างใน
คนดูอีกสองร้อย follow ครบแปดหมื่นเก้าแล้วจะเก้าหมื่น
และมีแต่แบบตัวอ้อนเขาเรียกว่าตัวอ้อน
follow แล้วน่ะ
ก็ชอบในนั้น มึงเครียดกว่าเดิมแน่โดนใบใครโดนใบครับ
นั่น โอ้พี่กูรู้มาใครไปเล่าให้แกฟังวะมึงไม่ต้องเล่าก็ได้ไอ้เหี้ยมึงให้แกจอยกับวันเกิดแกก็ได้เว้ยไอ้เหี้ย
ใครโดนใบ มีด้วยเหรอ
ร้อยเคไปปีนี้ผมเชื่อว่าถึงผมเชื่อว่าถึงหนึ่งแสน follow เชื่อว่าถึง
ไอแลนอาตู้ไอเจโอ้โหยัดแม่กูว่าแล้วมันพิมพ์เฟซมาหาผมแบบ พี่ผมมีเรื่องจะคุยผมมีเรื่อ้งจะคุยผมก็ยังไม่ได้ตอบผมขึ้น
โอ
stream มา ไอวาเลนนะผมแบบใจหายแต่แรกแล้วครับมันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งนะไอวาเลนนะมันมันเป็นแบบเหมือนแบบรุ่นใหญ่ ผมชอบพูดว่าเออรุ่นใหญ่ชอบมองมันเป็นว่ารุ่นรุ่นใหญ่เวลารุ่นใหญ่เขาแบบ
โอ้ยพี่วาเลนรุ่นใหญ่โดนเด็กเล่นหัวกระจุยกระจายหมดไอ้เหี้ย
เขาจะพูดยังไงอ่ะมันเป็นคล้ายๆแบบรุ่นใหญ่อะครับ ประมาณนั้นว่า ให้น้องๆแบบเคารพมันอะไรประมาณนั้น แต่มันโดนไปผมก็แบบใจหวิวแล้วอ่ะมันครบเครื่องนะไอไอลาไอวาเลนอะ เฮียเซ็งจัดเลยเล่นทีไรแบบโดนใบตลอดเลยเว้ยมันมัน มันเลยไม่ไม่อยากเล่นแล้วอะแล้วยิ่งไหนเห็นไหมเล่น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 อยู่โดนใบกันอีกแล้ว โอ้ โอ้โหแม่งพิมพ์ในกลุ่มงอมกันเต็มเลยนะ
รออะไรอ่ะอืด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 อยู่เนี่ยโอ้
น้องในแก๊งงอมอีกแล้วเนี่ย
คนดู คนดูไปดูพี่ตานะครับผมไปก่อน
อืม
เดี๋ยวผมขอไปคุยกับน้องๆมาก่อน ดูพี่ดูไปดูพี่ตาต่อนะโอเคไหม เดี๋ยวผมมา
คุยกูก็งงเว้ยไอไอเล่นอ่ะมันเล่นได้แพ้มันแพ้ได้เออถ้าแพ้แล้วแบบว่ามันไม่มีอะไรแพ้ก็ยังคนก็ยังอยู่อันนั้นโอ
ไปดูพี่ดูไปดูไปดูพี่ตาต่อนะครับฝากไป happy
เคคนมาครบ
happy birthday แกด้วย
คนมาอะไรมาครบมาทุกอย่างไอแพ้ไอเรื่อง story อ่ะ
นะครับทุกคนขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณทุก sub bit เชียร์ขอบคุณทุกยอดเน็ตขอบคุณพี่เปาวันนี้นะครับที่
มันมันแพ้ได้ครับแต่แพ้แล้วแบบ
gift sub ด้วยแล้วก็ขอบคุณ
โดนใบมาด้วยมันก็ยิ่งงอมแพ้มันก็งอมใช่ไหมไอ้นี่เล่นไปอยู่พะวงหน้าพะวงหลังโดนใบ
สกินขับผมพี่เปา iHAVECPU ที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนครับผมยังไงเดี๋ยว
มันก็แบบ
ยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีว่าไปไม่ไปอะไรเดี๋ยวแจ้งใน
งอมเก่า
Discord อีกทีนึง
ใจไม่เอาแล้วดูจากทรงคนในแก๊ง
เจอกันนะครับเจอกันเจอกันทุกคน
เพื่อนโดนใบ
ใคร stream บ้างวะพวกเราอ่ะเดี๋ยว raid ไปให้เขาก็แล้ว
เนี่ยไอ้สกายพิมพ์ละเล่นแม่งไม่มีความสุขเลยมีแต่ใบถูก story สกายอะ
เวท what the fuck
บอกมันก่อน ว่าจะไปจบแล้วครับไปขอจบแล้ว อืมไปขอมันตัดจบแล้วครับ เล่นทีไรมีใบตลอดเลยโอ้ยเฮีย กูอยากเคลียร์ใหม่หมดเลยว่ะมันมันทำอะไรมันไม่คิดกันวะไอ้เรื่องซื้อขายเรื่อง อันนู่นนี่นั่นแบบมันไม่หมดไปวะ
ถูกพี่ถูก ถูก เจอกันทุกคนหาเวทนะครับหาเวทหาเวท